สวัสดีจ้าเด็กๆสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ กลับมาพบกับห้องเรียนภาษาไทยของคุณครูพี่เจี๊ยบอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบก็นำเรื่องราวดีๆมาถ่ายทอดให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งคลิปนะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องคำนามใช้เรียกตามชื่อนะคะ หลังจากที่เราเรียนคลิป EP 2 ไปแล้วนะวันนี้เราก็จะมาพบกับคลิป EP 3 นะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เหมือนเดิมนะแต่เนื้อหาเพิ่มเติมอย่างไรมากน้อยอย่างไร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมกันในห้องเรียนภาษาไทยของคุณครูพี่เจี๊ยบนะคะหากพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยนะจ๊ะเด็กๆ เด็กๆดูนะคุณครูพี่เจี๊ยบก็นำความรู้ให้เด็กๆได้ประลองสมองอีกแล้วนะคะให้เด็กๆเรียนรู้กับเรียงคำใหม่นะ คุณครูพี่เจี๊ยบก็มีพยัญชนะ ที่เรายังไม่ได้เรียงคำนะคะให้เด็กๆได้ประลองสมองนะแล้วก็มาคิดดูว่าเป็นคำอะไรนะคะสำหรับคำตอบวันนี้จะมีความเชื่อมโยงในหน่วยการเรียนรู้นี้นะลูกนะ อาจจะมีความเชื่อมโยงอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับคำแรก เป็นสถานที่นะลูกนะเป็นสถานที่ ถ้าเด็กๆคิดได้แล้วเด็กๆลองดูนะว่าใจตรงกับของคุณครูไหมเรามาดูเฉลยกันนะคะ โรงพยาบาลหาดใหญ่เห็นไหมลูกมีโรงพยาบาลหาดใหญ่นะคะสำหรับคำนี้นะใครถูกบ้างเอ่ยไม่ถูกไม่เป็นไรนะเรามาดูเฟรมต่อไปนะคะ เฟรมต่อไปลูก อีกหนึ่งคำนะสำหรับเฟรมนี้ก็มีให้นักเรียนได้ประลองปัญญาเหมือนเดิมนะเป็นชื่อจังหวัดนะคะ ชื่อจังหวัดอะไรเอ่ย คิดออกไหมคะเรามาดูนะว่าคำตอบถูกไหมลูก จังหวัดชลบุรีลูกชลบุรีเนาะ ใครถูกบ้างเอ่ยไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะข้อต่อไป นะคะ ดูนะลูกมีสระเอกอไก่มอม้าเห็นไหมลูก เราต้องเรียบเรียงนะคุณครูคำนี้เป็นชื่อของถนนนะลูกนะ คิดว่าน่าจะรู้กันนะลูกนะถนนอะไรเอ่ย เพชรเกษมลูกเพชรเกษมใครถูกบ้างคะ เรามาดูเฟรมต่อไปนะคะเฟรมต่อไป นี่ก็อีกหนึ่งคำนะเป็นชื่อสถานที่อีกเหมือนกันนะลูกนะ แต่เราไม่บอกว่าเป็นสถานที่อะไร มาดูเฉลยดีกว่านะคะว่าใจตรงกับคุณครูไหม ธนาคารกรุงไทยนะคะเป็นสถานที่นะลูกชื่อว่าธนาคารกรุงไทยนะ ต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไป อ่ะดูซิชื่อนี้อ่ะคำนี้เป็นชื่อของบุคคลนะลูกเป็นชื่อของบุคคลนะคุณครูคิดว่าหลายคนคงจะตอบกันได้แล้วล่ะมาดูเฉลย วาสนาเห็นไหมลูกชื่อวาสนานะ ต่อไป ข้อต่อไปข้อต่อไป อันนี้ลูกเป็นเครื่องดื่มนะ เป็นเครื่องดื่มบำรุงร่างกายให้ประโยชน์ ไม่ยากใช่ไหมคะคำนี้เรามาเรียงใหม่เป็นคำว่า หนองโพเห็นไหมลูกหนองโพเป็นชื่อ นมจืดชนิดหนึ่งนะ อ่ะต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปเรามาดูเห็นไหมลูกมีถอฐานมอม้าปอปลาคอควายนอหนูรอเรือชื่อจังหวัดนะลูกนะ อุ้ยเห็นแล้วน่าจะได้นะครับถอฐานฐานนะ จังหวัดนครปฐมนครปฐมเป็นชื่อจังหวัดนะอ่ะเฟรมต่อไป มาแล้วอ่ะดูซิคำนี้โอ้ยากหน่อยนะลูกนะ ไม่บอกว่าเป็นอะไรเนาะลองคิดดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบถูกกันไหมเรามาดูเฉลยเนาะแม่น้ำเจ้าพระยาเห็นไหมลูกชื่อว่าแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ต่อไป ข้อนี้ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยเป็นวิชาหนึ่งนั่นเองนะ เราเรียนวิชานี้อยู่นะเฉลยเลยภาษาไทยเห็นไหมลูก ชื่อว่าภาษาไทยนะคะอ่ะเฟรมต่อไป เฟรมต่อไป อ๋อนีทาวนี่อ่านว่านีทาวแต่ไม่มีความหมายอ่ะเป็นชื่ออำเภอหนึ่งในจังหวัดสงขลานะลูกนะอ๋อคุณครูรู้แล้วว่าเด็กคงตอบได้หลายคนนะอ้าวเฉลยดีกว่านั้น นาทวีนะลูกนาทวีนะต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไป มาแล้วนี่คืออะไรเอ่ย เป็นชื่อละครนะลูกชื่อละครในโทรทัศน์ช่อง8นะใครเคยดูบ้างนะเด็กๆไม่ค่อยจะดูช่อง8ก็ไม่เป็นไรแต่คุณครูแค่บอกว่าเป็นชื่อละครนะลูกนะเฉลยดีกว่า เวลาอาฆาตนะคะเวลาอาฆาตนะเป็นชื่อละครนะลูกนะต่อไป คำนี้ซาบรินเอ๊ะ เรียงใหม่เป็นประเทศนะลูกชื่อประเทศนะไม่ยากเลยคำนี้บราซิลนั่นเองนะลูกนะบราซิลนะชื่อประเทศนะข้อต่อไป เห็นไหมลูกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมีทะเลสวยงามคำนี้ คิดว่าเด็กๆคงจะได้คำตอบกันแล้วนะ เกาะหลีเป๊ะนะโอ้ อยู่ในจังหวัดสตูลนะลูกนะสวยงามนะมีทะเลสวยงามมีเกาะหลายเกาะสวยงามมากเลยต่อไปข้อต่อไป เป็นชื่อนะคะลูกชื่อ บุคคลนะลูกชื่อบุคคลนะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยนะในเรื่องอะไรอ่ะลูกเรื่องอะไรคะสุดสาครที่มีสุดสาครด้วยนะเรามาดูเฉลยอ่ะพระอภัยมณีพระอภัยมณีดังมากเลยนะเป็นผลงานของท่านสุนทรภู่นะลูกนะข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะลูกนะ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้า ท่องเที่ยวก็ได้นะลูกนะถ้าเราจะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้านะเฉลยดีกว่าเนาะเทสโก้โลตัสนะลูกเทสโก้โลตัสนะต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะ อะไรเนี่ย แกเสาฟนอ๋อไม่ใช่ นะคะเป็นเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มนะเรามาดูดีกว่าเครื่องดื่มอะไรนะเรามาดูเฉลย เนสกาแฟเนสกาแฟนะเครื่องดื่มของผู้ใหญ่นะลูกนะ ข้อต่อไป คำนี้โอ้ยคำนี้ยากจังเลยนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกเหมือนกันนะลูกนะ เรามาเฉลยดีกว่าชื่อว่าบางแสนบางแสนนะ เป็นหาดนะคะเป็นหาดแล้วก็มีทะเลบางแสนเนี่ยนะคะ สวยงามเหมือนกันนะลูกนะข้อต่อไปข้อต่อไป โอ้คำนี้อะไรเนี่ยแคส รามมัวเอา ดูเฉลยดีกว่านะเป็นของทานได้นะลูกนะชื่อของที่ทานได้นะ เฉลยสามแม่ครัวสามแม่ครัวคืออะไรลูกปลากระป๋องตราสามแม่ครัวนั่นเองนะคะ มีอีกไหมเอ่ยมีอีกไหมเอ่ย หมดแล้วทีนี้เรามาสรุปคำตอบนะลูกนะสรุปว่า โรงพยาบาลหาดใหญ่ชลบุรีเพชรเกษมวาสนา ธนาคารกรุงไทยหนองโพ นครปฐมแม่น้ำเจ้าพระยา ภาษาไทยนาทวีเวราอาฆาตบราซิลเกาะหลีเป๊ะแล้วก็พระอภัยมณีเทสโก้โลตัสเนสกาแฟ บางแสนสามแม่ครัว คำเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยลูก เราเรียกว่าคำนามวิสามัญหรือคำนามชี้เฉพาะ นะคะวิสามัญหรือชี้เฉพาะนั่นเองนะลูกนะ เพราะว่ามันมีชื่อเรียกเฉพาะนั่นเองนะคะ ต่อไป นี่คุณครูจะทบทวนคำนามสามัญซึ่งอธิบายไปใน เฟรม EP 2 ที่ผ่านไปสัปดาห์ที่แล้วนะเรามาทบทวนคำนามสามัญนิดหนึ่งว่าคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปไม่ชี้เฉพาะเจาะจงว่า หมายถึงสิ่งนั้นเพียงสิ่งเดียวเราเรียกว่าคำนามสามัญนะคะต่อไป ตัวอย่างคำนามสามัญนะคุณครูเลือกมาแค่บางคำนะลูกนะ คือคำนามทั่วไปนั่นเองนะบ้านวัดโรงเรียนจราจรตำรวจหมอพ่อแม่ลุงเด็กเพื่อนทหารแมวลิงไก่เสือจิงโจ้พัดลมโต๊ะเก้าอี้เตารีดสมุดหนังสือโทรทัศน์ส้มเงาะ มังคุดทุเรียนข้าวข้าวเหนียวผักบุ้งผักคะน้าไผ่กุหลาบทานตะวันมะลิขนมนมน้ำทะเลน้ำตกภูเขาสวนเห็นไหมลูกสังเกตดูว่าไม่มีชื่อเรียกเลยไม่มีชื่อเฉพาะเลยนะเรียกทั่วๆไปเลยนะคะเขาเรียกว่าคำนามสามัญนั่นเองนะคะ เฟรมต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายคำนามวิสามัญกันนะคำนามวิสามัญคือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพียงสิ่งเดียวนะคะจะเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะนะลูกนะ เรามาดูต่อว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ คำนามวิสามัญคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างมานะเป็นชื่อยี่ห้อสินค้าเครื่องใช้ทุกอย่างที่เราใช้จะมีชื่อเฉพาะของสินค้านะลูกนะ เพราะฉะนั้นชื่อเฉพาะนี้แหละเราเรียกว่าคำนามวิสามัญนะดูนี่โตชิบ้าชาร์ปซัมซุงเบรเกอร์ฮิตาชิโตโยต้านิสสันบรีสแคร์ซันไลสกอตเขาช่องโอวันตินเพียวร่าไฮยีนคอนเกตเทพไทยบาจาโคโดโม อิชิตันโค้กสไปร์แฟนตาฟาร์มเฮาส์โนเกียอิมพีเรียนมรกตไฟลายเห็นไหมลูกมีทั้งสินค้าเครื่องใช้ เครื่องดื่มนะคะขนมนะ คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ลูกๆได้รู้จักบางคำนะ ต่อไปข้อต่อไปเฟรมต่อไป เฟรมต่อไปชื่อสถานที่ท่องเที่ยวนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากจะไปเที่ยวอ่ะจะเป็นชื่อเฉพาะหมดเลยนะลูกนะตัวอย่างก็คือดูนะน้ำตกโตนงาช้างน้ำตกเอราวัณน้ำตกบริพัตรเกาะหลีเป๊ะเกาะลันตาเกาะพะงันภูหินร่องกล้า ภูหินกอง ดอยตุง ผาแต้ม ดอยสุเทพ ดรีมเวิลด์ สุสานหอย ดอยอินทนนท์ อุทยานราชภัฏ อุทยานเขาน้ำค้าง เขื่อนภูมิพล มีอีกเยอะนะลูกเยอะแยะเลยสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเนาะในต่างประเทศก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะมีชื่อเฉพาะเขาเรียกว่าคำนามวิสามัญนะคะชื่อโรงเรียนและสถาบันศึกษานะคะลูกดูนะ มีโรงเรียนทุกโรงเรียนสถาบันศึกษาทุกสถาบันเลยนะดูนะคะลูก คุณครูก็มีตัวอย่างโรงเรียนบุญเลิศอนุสรณ์โรงเรียนสมัยศึกษาโรงเรียนสวัสดิ์บวรโรงเรียนพลวิทยาโรงเรียนทวีรัตน์โรงเรียนสหศาสตร์วิทยาคารโรงเรียนพัฒนาศึกษาโรงเรียนกิตติวิทย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมีอีกเยอะนะลูกนะทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดใดชื่อโรงเรียนใดในจังหวัดใดชื่อมหาวิทยาลัยใดสถาบันการศึกษาใด เขาเรียกว่าคำนามวิสามัญนะคะ ต่อไป ชื่อธนาคารนะ ธนาคารคือสถาบันทางการเงินนะลูกนะเห็นไหมชื่อว่าธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสินธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพยังมีอีกหลายธนาคารนะแค่คุณครูแค่ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ รู้จักกันนะคะก็ต่อเฟรมต่อไป ชื่อประเทศนะคะชื่อประเทศนะประเทศในทวีปทุกทวีปเลยเนาะเป็นคำนามวิสามัญคุณครูแค่ยกตัวอย่างมาไม่กี่ประเทศนะประเทศไทยอินโดนีเซียลาวกัมพูชามาเลเซียพม่าเนปาลอินเดียจีนญี่ปุ่นบราซิลสวีเดนสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลียอังกฤษเวียดนามมองโกเลียปาเลสไตน์เกาหลี อิตาลีฝรั่งเศสโปแลนด์เห็นไหมคะ มีหลายทวีปเลยคุณครูเลือกมานะลูกนะจริงๆมีเป็นร้อยๆเป็นพันเลยนะลูกรวมแล้วนะนี่คือตัวอย่างของชื่อประเทศซึ่งเป็นคำนามวิสามัญนะคะ ต่อไปมีอีกไหมคะ คำนามวิสามัญที่เป็นชื่อจังหวัดนะลูกจังหวัดในประเทศไทยนะเขาเรียกว่าคำนามวิสามัญคุณครูก็ยกตัวอย่างมามีจังหวัดสงขลายะลาปัตตานีสตูลนราธิวาสตรังกระบี่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช กาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานครลำพูนลำปางเชียงใหม่สุรินทร์และนครราชสีมา นี้ก็คือแค่เลือกมาหรอกลูกจริงๆเขียนได้ทุกจังหวัดเลยที่เป็นคำนามวิสามัญนะคะ อีกหนึ่งเฟรมก็คือชื่อบุคคล ชื่อบุคคล ชื่อคุณพ่อคุณแม่ ชื่อดารา ชื่อนักร้อง ชื่อคุณครู ชื่อจริงนะลูกนะไม่ใช่ชื่อเล่นนะ แล้วก็ชื่อบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ชื่อตัวละครในวรรณคดี หรือว่าชื่อตัวละครในภาพยนตร์ในหนัง ที่เราติดตามอยู่นะเขาเรียกว่าคำนามวิสามัญหมดเลยนะลูกนะคุณครูยกตัวอย่างมาเช่นคำว่าพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเห็นไหมลูกพ่อขุนบานเมืองพระอภัยมณีสุดสาครพระรามธงชัยสุชาดาทศกัณฐ์พระร่วงพ่อขุนศรีอินทราทิตท้าวสุรนารีท้าวศรีสุนทรนางมุกท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุดาจันทร์นายทองดีพันท้ายนรสิงห์ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่มั่นหลวงพ่อพัดวัดหลวงพ่อโสธรพลายแก้วขุนช้างขุนแผน ทุกอย่างที่เป็นชื่อนะลูกนะที่มีชื่อเราเรียกว่าคำนามวิสามัญนะคะ ต่อไป ทีนี้เรารู้จักคำนามต่างๆแล้วนะเดี๋ยวเรามา ฝึกเรียนรู้คำจากประโยคนะคะคุณครูก็มีประโยคมาให้เด็กๆแล้วสอบถามเด็กๆว่าคำที่คุณครูบอกเนี่ยเป็นคำนามสามัญหรือคำนามวิสามัญนะคะ ประโยคแรกบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยทรงห่วงใยราษฎรทั่วแผ่นดิน คำว่าพระมหากษัตริย์เป็นคำนามอะไรเอ่ย ได้ไหมคะเป็นคำนามอะไรคะที่เราเรียกทั่วไป เฉลยกันเลยนะลูกนะคุณครูคิดว่าเด็กๆคง น่าจะตอบในใจแล้วนะ เฉลยว่า คำนามสามัญเห็นไหมลูกเพราะว่าเราเรียกว่า ทั่วๆไปว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้บอกชื่อเฉพาะนะ ต่อไปคำว่าราษฎรราษฎรเนี่ยเป็น คำนามประเภทไหน ได้ไหมคะ คิดแป๊บหนึ่ง มาดูเฉลยเลยคำนามสามัญนะคะใครถูกบ้างเอ่ยข้อประโยคนี้นะ เรามาดูประโยคต่อไปลูก ประโยคต่อไปนะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เห็นไหมลูกชื่อว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีชื่อเฉพาะแสดงว่าเป็นคำนาม วิสามัญเห็นไหมลูกวิก็คือเพิ่มมาเป็นชื่อเฉพาะนะต่อไปถนนราชดำเนิน ถนนนี้ชื่อว่าราชดำเนินแสดงว่าเป็นคำนามอะไรเหมือนกันคะ วิสามัญสรุปว่า มีชื่อเรียกนะลูกนะ จึงเป็นวิสามัญนะคะ ข้อต่อไปข้อต่อไป วิลาสินีไปเที่ยวน้ำตกโตนงาช้างกับครอบครัว วิลาสินี วิลาสินีเป็นชื่อบุคคลคุณครูอธิบายแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าชื่อบุคคลหรือชื่อคนก็ต้องเป็นคำนามวิสามัญนะคะต่อไปน้ำตกน้ำตกนี้ชื่อว่าโตนงาช้าง น้ำตกนี้มีชื่อเรียกแสดงว่าเป็นคำนามอะไรคะลูก วิสามัญนะคะเพราะมีชื่อเฉพาะหมดเลยนะใครถูกบ้างเอ่ยข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปเนาะแม่ไปซื้อผักกาดที่ตลาดกับน้อง แม่เรียกบุคคลทั่วไปนะ แม่ คนทั่วไปนะบุคคลทั่วไปคำนามอะไรเอ่ย สามัญเห็นไหมลูกไม่มีชื่อเฉพาะนะต่อไปผักกาดผักกาดก็เรียกผักทั่วไปนั่นเองก็คือคำนามสามัญนะคะไปตลาดตลาดเนี้ยตลาดนี้ไม่มีชื่อตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียกคำนามทั่วไปว่าอะไรเหมือนกันคะ สามัญเห็นไหมลูกไม่มีชื่อเลยไม่มีชื่อเฉพาะเลยนะคะสามัญหมดเลยข้อนี้นะข้อต่อไปข้อต่อไป ข้อต่อไปฉันดีใจที่ได้ไปเที่ยวประเทศอังกฤษกับเพื่อนๆเห็นไหมลูกประเทศอังกฤษเมื่อกี้เพิ่งบอกไปในเฟรมที่ผ่านมานะอังกฤษคือชื่อประเทศเพราะฉะนั้นชื่อประเทศก็ต้องเป็นคำนามวิสามัญเห็นไหมลูกต่อไปคำว่าเพื่อนเพื่อนเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเพื่อนชื่ออะไรเพื่อนเราทั่วๆไปนะเรียกทั่วๆไปว่าเพื่อนถ้าเราเรียกทั่วๆไปก็คือคำนาม สามัญนั่นเองนะจ๊ะเห็นไหมลูก ไม่ยากแล้วใช่ไหมคะเริ่มจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปต่อไป ต่อไปนะ แพทย์อานนท์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์แพทย์นี้ชื่อว่าแพทย์อานนท์นะแพทย์อานนท์แสดงว่าชื่อเฉพาะต้องเป็นคำนาม วิสามัญต่อไปโรงพยาบาลนี้ชื่อว่าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็เป็นชื่อเรียกเฉพาะอีกเหมือนกันนะคำตอบก็คงจะเป็นคำนามวิสามัญนะคะเห็นไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมจ๊ะมาดูมีอีกไหม เอาละเฟรมนี้บอกว่าพ่อนำเงินไปฝากที่ธนาคารกรุงไทยสาขาบิ๊กซีคลองแห พ่อเราเรียกทั่วไปนะลูกคำนามทั่วไปพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก็คือคำนาม สามัญเห็นไหมลูกทีนี้ธนาคารชื่อว่าธนาคารกรุงไทยถ้ามีชื่อเฉพาะก็ต้องเป็นคำนาม วิสามัญห้างนี้ชื่อว่าห้างบิ๊กซีห้างบิ๊กซีนะบิ๊กซีคำนามอะไรเอ่ย วิสามัญทีนี้คลองแหคลองแหเป็นชื่อของตำบลนะลูกนะตำบลคลองแห ก็ต้องเป็นคำนามอะไรเอ่ยวิสามัญเห็นไหมลูก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะไม่ยากเลย อีกหนึ่งข้อนะข้อนี้บอกว่าคุณยายไปทำบุญกับพี่ที่วัดหงส์ประดิษฐาราม ยายปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเราเรียกทั่วๆไปคำนามนี้ก็คือคำนามอะไรคะ สามัญนั่นเองเห็นไหมลูกต่อไปคำว่าพี่พี่เห็นไหมลูกเมื่อกี้พี่น้องนะเป็นคำนามอะไรด้วยเอ่ย สามัญวัดนี้ชื่อว่าวัดหงส์ประดิษฐาราม มีชื่อเฉพาะของวัดแสดงว่า คำนามวิสามัญนั่นเองนะเห็นไหมลูกที่ชื่อเฉพาะเราเรียกว่าวิสามัญนะต่อไป อีกหนึ่งข้อนะคะคุณครูพานักเรียนไปทัศนศึกษาที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลา คุณครูเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าชื่อคุณครูอะไรนะคุณครูเราเรียกทั่วๆไปนะลูกนะเป็นคำนามทั่วไปนั่นเองเรียกว่าคำนามสามัญเห็นไหมลูกนักเรียนนักเรียนนะคะนักเรียนเนี่ยนักเรียนเราเรียกว่าคำนาม อะไรเอ่ย สามัญนะคะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลา ชื่อพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาแสดงว่าเป็นชื่อเฉพาะของสถานนะสถานที่นะลูกนะถ้าชื่อเฉพาะก็ต้องเป็นคำนามวิสามัญ เห็นไหมลูก ถ้าเราทบทวนบ่อยๆทำบ่อยๆก็ไม่ยากใช่ไหมคะคุณครูคิดว่าคงไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ทีนี้คุณครู ให้การบ้านทบทวนนะหลังจากที่เราได้เรียนไปในหน่วยการเรียนรู้EP 3 นะเด็กๆได้รับความรู้เรื่องคำนามสามัญและคำนามวิสามัญนะสำหรับวันนี้นะคะทำการบ้านหน้า 53 และหน้า 54 นะคะก็ ทำให้เรียบร้อยนะลูกนะนี่ก็คือการบ้านนะคะทำทบทวนนะคะจากที่เราได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องนี้นะลูกนะต่อไป ต่อไปคุณครูก็มีงานให้ทำอีกหนึ่งงานก็คือให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำนามไม่ยากเลยลูกนะคะให้นักเรียนเขียนคำนามสามัญที่เป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะในรูปแบบแผนผังความคิดนะคะเด็กๆจะออกแบบ ในรูปแบบไหนก็ได้นะลูกนะให้เป็นแผนผังความคิดแตกออกไปนะแตกออกไปนะอย่างน้อยเนี่ยคำนะคะ อาจจะประมาณ10คำนะคน10คำสัตว์10คำสิ่งของสถานที่นะคนก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายสัตว์ก็ชื่อสัตว์นั่นเองลูกหมูหมาแมวยีราฟจิงโจ้อะไรก็ว่าไปนะสิ่งของอย่างเช่น โต๊ะเก้าอี้มีดหม้อพัดลมแอร์นะคะสถานที่ โรงเรียนวัดน้ำตกภูเขาทะเล บ้านนะคะไม่ต้องใส่ชื่อเฉพาะมานะเพราะเป็นคำนามทั่วไปหรือคำนามสามัญนะแล้วก็ ตกแต่งระบายสีนะ20คะแนนแรกคือการเขียนเนื้อหาเขียนสะกดถูกต้องนะถ้าเขียนสะกดผิดครูก็หักคะแนนไปนะแล้วก็ระบายสีอีก10คะแนนนะให้สวยงามนี่คือ ใบงานนะคะบอกเลยว่าเก็บคะแนนนะลูกนะเสร็จแล้วลูกก็นำส่งในห้องของคุณครูเลยนะ2ห้องเลยนะคะเอาละค่ะคุณครูคิดว่าไม่ยากเกินไปสำหรับใบงานนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะใน EP ที่3นะก็คุณครูก็นำเสนอเรื่องราวจบแล้วนะลูกนะแล้วก็ให้ทุกคนทำแบบฝึกหัดทบทวนทำใบงานนะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอให้ลูกๆเด็กๆทุกคนมีความสุขนะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีนะไปไหนก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆให้สะอาดนะคะและขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะคะที่ช่วยดูแลน้องๆนักเรียนตรงนี้นะพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบในห้องเรียนภาษาไทย นะคะอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ต่อไปนะจะเป็นเรื่องอะไรค่อยติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่เจี๊ยบก็บ๊ายบายนะจ๊ะเด็กๆ